สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่วิทยาลัยเพาะช่างจะแสดงนิทรรศการภาพถ่าย 34 องศาฤดูร้อน Summertime Thesis Exhibition ค่ะ วิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์จะแสดงนิทรรศการภาพถ่ายภายใต้ชื่องาน 34 องศาฤดูร้อน Summertime Thesis Exhibition โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์บุญทรง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเพาะช่าง เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายวิสารสิปิยารักษ์ กรรมการผู้จัดการศูนย์การค้ามาบุญครองเซ็นเตอร์ เข้าร่วมในพิธีค่ะ สำหรับการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนด้านสถานที่จากศูนย์การค้ามาบุญครองเซ็นเตอร์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาชั้นปีที่ 4 รุ่นที่ 34 สาขาศิลปะการถ่ายภาพ ได้แสดงศักยภาพของตน ผ่านผลงานภาพถ่ายเพื่อเป็นนิทรรศการแสดงผลงานก่อนจบการศึกษา พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานให้กับผู้ที่สนใจทางด้านการถ่ายภาพ อีกทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่สนใจ อยากที่จะศึกษาต่อทางด้านการถ่ายภาพค่ะ ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์บุญทรง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเพาะช่างได้กล่าวว่า สาขาวิชาศิลปะการถ่ายภาพนั้นก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบันเป็นปีที่ 34 แล้ว ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เห็นนักศึกษาสาขาศิลปะการถ่ายภาพได้เติบโตมาอย่างดี มีนักศึกษาของสาขาวิชานี้ที่จบการศึกษาออกไปแล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และยังกลับมาคอยให้คำแนะนำรุ่นน้องให้เจริญรอยตามความสำเร็จของรุ่นพี่ การจัดงานในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่านักศึกษาชั้นปีที่ 4 สามารถนำความรู้จากทฤษฎีนำไปสู่การลงมือปฏิบัติจริง จนสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างสร้างสรรค์ และสามารถนำไปต่อยอดสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ทางสายอาชีพในอนาคตต่อไปได้
สวัสดีครับ ผมก้องภพ พรวิรุณโรจน์นะครับ เป็นนักศึกษาปี 4 ของวิทยาลัยเพาะช่างครับ นี่ก็เป็นงาน thesis ของผมครับ ก็งาน thesis ของผมก็คือผม เป็นนักศึกษาแล้วต้องออกจากบ้านมาอยู่หอ ทีเนี้ยผมเวลากินเวลานอนผมก็เพี้ยน แบบว่าใช้ชีวิตกลางคืนเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าร้านแถวหอผม มันปิดเร็ว ผมก็เลยแบบว่าต้องตะเวนออกตะเวนหาพวกสตรีทฟู้ดที่เปิดดึกๆ ทีนี้ผมก็เลยแบบว่า เหมือนอยากจะขอบคุณเขาเพราะว่าเขาช่วยให้ผมแบบว่าผ่าน ชีวิตนักศึกษาตลอด 4 ปีเนี่ยครับ แบบว่าผมเหมือนเป็นร้านพวกนี้เติมพลังให้ผมเพื่อที่ผมจะไปทำงานต่อได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมพัชยศวิเศษสิงห์นะครับ ครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ผมชื่อว่าวัวลานนะครับ ครับสำหรับประเพณีวัวลานนะครับ ก็คือเป็นประเพณีของคนภาคกลางนะครับ ซึ่งมีมาอย่างยาวนานครับ ผมเลยอยากจะถ่ายทอด ผลงานชิ้นนี้นะครับ ในมุมมองต่างๆ ที่คนทั่วไปนะครับ อาจจะยังเข้าไม่ถึงประเพณีวัวลานนะครับและอยากจะให้ได้รู้จักประเพณีวัวลานมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางครับ งานชุดนี้นะครับ จะจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 27 นะครับ ถึง 29 นะครับที่ NBK นะครับ เป็นผลงานจบการศึกษาของมหาลัยเพาะช่างนะครับ ขอชวนทุกคนนะครับ เข้ามาดูกันเยอะนะครับ ครับสวัสดีครับ